ธรรมเนียมวงเรานะฮะถ้าใครมาใหม่จะต้องโดนรับน้องกติกามันก็มีง่ายๆถ้าทำก็รับค่าตัวไปวันนี้ถ้าไม่ทำก็ไม่ได้ค่าตัวก็คือจะทำงานฟรีไปโอเคเดี๋ยวซอสจัดให้ อันนี้เราจะจับรางวัล finale นะครับคือคนที่เคยโดนไปแล้วแต่นักดนตรีไม่เคยโดนมีรายชื่อ มีรายชื่อสมาชิกทุกคนนะอันนี้บอกแล้วมีครูด้วยนะ
ไอ้แจ๊ส คุณแจง
สวัสดีครับพวกเราแจ๊ส สปุ๊กนิคปาปิยองกุ๊กกุ๊กนะครับวันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งวันนะฮะคลิปเก่าๆท่านอาจจะไม่ได้เห็นธรรมเนียมวงเรานะฮะถ้าใครมาใหม่จะต้องโดนรับน้องใครไหมใครโดน ใครโดนอีกไอ้แม็กโดน
ผมโดนเอลวิส
คือให้แค่แต่งตัวแต่รับน้องวันนี้ก็กติกามันก็มีง่ายๆถ้าทำก็รับค่าตัวไปวันนี้ถ้าไม่ทำก็ไม่ได้ค่าตัวก็คือจะทำงานฟรีไปอันนี้เป็นการรับน้อง ใครมาใหม่ไหมครับ
ตั้งนานแล้วไป
ใครมาใหม่ไหมฮะ
ไปแล้วคนเดียว
แนะนำตัวเป็นมือทำเป็ด
มิกครับเป็นมือทำเป็ดจากอัมพวาครับผม
อัมพวานะฮะมือทำเป็ดจากสระบุรีด้วย
ว่าแล้วมันมีคำศัพท์
ต่อครับเป็นอะไรฮะ
ไอ percussion ครับ
เพิ่งเลิกกับเมียด้วย
ครับ
ใครฮะ
ชื่อเอ็กครับทำแผงหน้าครับ
ทำแผงหน้า ทำวงจรเหี้ยอะไรแล้วก็เทค 25 ฮะ
ครับผมเอ็มบางนาครับผม
นี่ ตำนาน 25 ได้มาอยู่กับเราแล้วอ้าวด้วยนี่ อ้าวใครครับ
เกม Property ครับ
วันนี้มีกติกาคือวันนี้จะให้พวกมึงเนี่ยทาหน้าดำขึ้นเวที ก็มี2ตัวเลือกให้มึงเลือกคือว่าถ้าทำก็วันนี้ได้ตังค์ถ้าไม่ทำก็วันนี้ทำงานฟรี
ไม่เดี๋ยวได้ตังค์มากกว่าเดิมไหม
ไม่ได้ ได้มิตรภาพ แค่วันนี้วันเดียวถือว่าเป็นการรับน้องเลือกอย่างหนึ่งหรืออย่างสอง
ทาครับ
ทำไมถึงเลือกอย่างหนึ่งฮะ
ช็อตครับ
ให้เลือกครับอย่างหนึ่งอย่างสอง
อย่างหนึ่งครับ
อย่างหนึ่งนะครับผมหน้าดำไปแล้วสองนะฮะศักดิ์ศรีของ technician วง 25 อยู่เคียงบ่าเคียงไหล่กันมาจนพัดพาเขามาเจอวงกระจอกอย่างพวกเรา กูรู้ศักดิ์ศรีมันก็สำคัญกับตัวมันนะ แต่ทีนี้มันมาสองแล้วไงไอเอ็ม
ไอ้เหี้ยนี่ไม่กระยี่มาขนาดนี้แล้วแหละก็ต้องทาสิครับผม
มึง โอเค ไอ้เนี่ยชื่อไหมไอเอ็กไม่มีสิทธิ์เลือกอ่ะหนึ่งหรือสองฮะ
หนึ่งครับ
โอเค เจมออกไม่ได้ไหม คนนี้ก็เงินก็น้อยนะที่ได้อ่ะหนึ่งไป หนึ่งหรือสอง
หนึ่งหรือสองคือ
อ๋อตัวสายผสมสี
ครับ
ครับ
แล้วมันมีอันหนึ่งคือทุกคนโดนรับน้องหมดแล้วแต่อันนี้จะเป็น finale ในโหลจะมีชื่อทุกคนหมดเลยดูด้วย
เอาละครับผสมสีนะฮะ
ผสมสีแล้วเดี๋ยวให้คุณต่อเป็นคนทาดำหมดเลยนะฮะใครอยากทาก่อนโอ้โหนี่ตัวนี้ หลับตาหลับตาไว้
หลับตาไว้นะลูกเม้มปากด้วยเดี๋ยวซอสจัดให้
ปากด้วยปากด้วย
ปากอ่ะ อย่าเม้มดิ ยื่นออกมาลูกโอเคเดี๋ยวซอสจัดให้
เสร็จแล้วครับหนึ่งคนไป
มาใช้เวรเกิดมาใช้กรรม ขวานฟ้า หน้า ดำดำดำ
สอน
อยู่เลย
สอง เจ๊เก้ วิลสมิธเลย ตัวสาม จูโรเจเหรอ
จูโรเจมาไปเยี่ยมเพื่อนพี่หน่อย
ไอ้แจ๊คกูขอตัวที่ฟันดำร่องหน้าด้วย
เรียกจ่าฝูงลงลพบุรี
แม่กันโดนกระทูบ
ทำไมมาปากเลยปากเลย มา 25
สแกนใบหน้าไม่ติดอ่ะพี่
Sexy lady ลืมตากันเรียบร้อย ใส่ผมใส่ผม
ไอเจมลงแขนด้วยป่ะไปเข้าห้องน้ำด้วยเจมไม่โดนเยี่ยม ไอ้มิกเข้าห้องน้ำยังเข้าห้องน้ำอยู่เลย
ลืมตาครับ
开封有国包青天。
อันนี้เราจะจับรางวัล finale นะครับคือคนที่เคยโดนไปแล้วแต่นักดนตรีไม่เคยโดนมีรายชื่อ มีรายชื่อสมาชิกทุกคนนะแต่ใครจะโดนอ่ะดูผ่าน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  อันนี้บอกแล้วมีกูด้วยนะอันนี้มีกูด้วยนะ
5 บวก 5 บวก 5 บวก ติดเติม
ให้เด็กแรปเดี๋ยวพวกนี้
พี่ยุ้ยเมาขี้ เฮ้ยในกระป๋องนั้นชื่อยุ้ยคนเดียวเลยป่าวะ มาเลยทาก่อนเร็วๆ
ทำฟันดำแล้วนะ
อยู่ดีๆอย่าหลับตาปีหลับตาธรรมดา ห้ามเช็ดนะ
จับตาเปลี่ยนตัวเลยถ้างั้น
มาจะหาคู่แกล้งเอามาเป็นคนละอันเลยอ่ะเปิดพร้อมกันเลยก็ได้
ชีวิตแค่โดนทำร้าย ผมตังเงีดตั้งแต่แรกแล้วล่ะพี่อย่างน้อยมีเพื่อน
สัตว์นี่กูจะไปเข้าค่ายทหารหรือเปล่าวะเนี่ย
เราจะทำงานกันทั้งสภาพนี้เดี๋ยวเก็บบรรยากาศนะฮะว่าบนเวทีจะเป็นยังไง
พัมพะรำพัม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 พะรำพัมพัมพะรำพัมพัม
ออกจากบ้านยามราตรีมีแค่เป้ใบเดียวประสบการณ์ที่เก็บมาอยู่ในเป้ใบเดียวพิสูจน์ตนแลกเงินจากแบงค์ร้อยใบเดียวเพราะครอบครัวกูยอมตายถึงได้แค่เพชรเม็ดเดียว
ล้มกี่ครั้งเจ็บกี่หนกูจะทน18ฝน18ไฟบอดและไม่แต่หัวใจกูไม่พ่ายถุยถุยถุยไว้อุปสรรคที่ถาโถมมีแค่มือเปล่ากูพร้อมจะกำหมัดสนามรบต้องนอนตายบนเปลแม้ร่างกายต้องต่อสู้แบบทุลักทุเล รอยรินบอบช้ำทุกครั้งบอกตัวเองยังหายใจต้องสู้ไปเพื่อครอบครัวมึงเอง
ไม่ผมไม่ได้บังคับใครนะเพราะมันจะไม่ได้รับน้องพอดีวงเราจะมีรับน้องตลอดนะครับผมขอบคุณที่ติดตามพวกเราแจ๊สสปุ๊กนิคปาปิยองกุ๊กกุ๊กนะฮะอย่าลืมกด
ชักโครก
อย่าลืมกดสับ
สับตะไคร้
何お前はもう死んでいる。
ลาให้พูดได้เอาลายาวๆเลยพูดเลยมึงอ่ะคนเดียวเลย คนเดียวเลย
สนุกมากครับ
เราจะลากันแบบพี่น้องภาคใต้ด้วยนะฮะพี่เองครับลาเป็นสาวประเภทสองภาคใต้
หลักนะ ภาคใต้อย่างเดียวพอ
ภาคใต้เดียว
ลาไปก่อนครับพบกันไหมโอกาสหน้าครับผมกดไลค์กดแชร์ได้นะครับช่องแจ๊สสปุ๊กนิคปาปิยองกุ๊กกุ๊ก
ทอมหมกด้วยทอมหมกแล้วสวัสดีครับเลย โอเคครับ
ไม่เป็นดังฝัน อย่าผิดหวังให้ฟันฝ่าถ้ามึงยังมีชีวิตและดวงอาทิตย์ไม่ร้างลามึงจงฟังให้ดีถ้าตีนยังยืนบนพระสุธาจงอย่าเดินกลับหลังอย่าหยุดยั้งกับศรัทธาเอาทุกคำดูถูกเก็บมาเป็นเชื้อไฟผลักดันให้มึงสู้ทางจะไกลแสนไกลอย่าไปฟังคำคนทำตนแพ้พ่ายภาวนา
ว่าพรุ่งนี้กูจะไปถึงเส้นชัย
ไอ้แจ๊ส คุณแจง